สวัสดีวัยรุ่นทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประเทศตุรกีนะ เมืองแคปปาโดเกีย ซึ่งเป็นเมืองที่โด่งดังในเรื่องของบอลลูน เป็นเมืองที่แบบสวยงามสุดๆนะครับ จะสวยงามไหมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเวลาประมาณตีสี่ยี่สิบแล้ว เรามีนัดที่จะไปขึ้นบอลลูนกันในเวลา ตีสี่สี่สิบต้องออกจากโรงแรมครับ คือผมก็มา standby รอไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ อากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้า องศาถึง แปด องศาก็ถือว่าหนาวเลยทีเดียวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งรอรถมารับในโรงแรมกันก่อนนะครับ อ่า let's go เราพักอยู่ที่นี่ โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้ก็ ตีห้าแล้วนะ รถก็มารับเราออกจากโรงแรมแล้วครับผมก็ กำลังจะเดินทางไปขึ้น บอลลูน บรรยากาศยามค่ำคืนที่คัปปาโดเกียก็สวยงามมากเลยนะครับผม โอเค let's go วัยรุ่นทางลงก็ลาดชันคล้ายๆภูทับเบิกบ้านเรานะวัยรุ่นนะ ตอนนี้เสียงที่เราได้ยินก็จะเป็นเสียงละหมาดตอนเช้านะครับ ประเทศนี้เป็นเมืองอิสลามก็ค่อนข้างที่จะมีมนต์เสน่ห์นะครับ เวลาเสียงเวลาละหมาดเนี่ย ไพเราะมากครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงลานที่เขาจอดบอลลูนนะครับนี่เห็นไหมกำลังเป่าลมแล้ว โอ้โห ใหญ่มากนะครับ แต่ละอันเนี่ยเห็นไหม มองไกลๆตอนแรกมืดๆนึกว่าภูเขาลูกเล็กๆย่อมๆเลยนะครับ วันนี้ขึ้นหลายลูกมากบอกตรงบอลลูนเนี่ย เยอะมากๆที่กำลังเป่า เดี๋ยวจะพาลงไป survey ให้ดู โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงลานจอดบอลลูนแล้วครับที่จะปล่อยบอลลูนขึ้นไปนะครับผมโอ้โหตื่นเต้นมากครับผม วันนี้บอกตรงๆบอลลูนขึ้นเป็นร้อยร้อยลูกนะ ร้อยร้อยลูก สำหรับคนที่สนใจขึ้นบอลลูนนะครับถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับวันนี้ที่ผมมาขึ้นราคา สองร้อยแปดสิบดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อหนึ่งคนนะครับก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะงั้นเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูเขากำลังเป่าลมเข้าบอลลูนกันจะมีเป่าลมเย็นก่อนแล้วค่อยเป่าลมร้อนเนาะเพื่อจะดูกระเช้าที่เราขึ้นว่าเป็นไงปะไปดูกัน let's go ตอนนี้บอลลูนก็เริ่มจะลอยขึ้นแล้วครับ bye bye ตื่นเต้นมากครับทุกคน ลอยขึ้นแล้ว เฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นสูงแล้วครับ ผมก็เป็นคนกลัวความสูงเลยครับ รู้สึกตื่นเต้นพอสมควรครับ โอ้โห สูงมาก สูงมากครับทุกคน ที่นี่แคปปาโดเกียตุรกีนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นสูงมาแล้วครับผม
Bak güneş. Sunrise.
ตอนนี้ผมก็จะพยายาม ไม่มองลงไปข้างล่างนะทุกคนเพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวความสูง ว้าว สูงมากนะครับ ขนาดตอนนี้เรายังอยู่แค่นี้นะ แล้วดูพวกข้างบนที่ขึ้นไปสูงๆสิเขาจะตื่นเต้นขนาดไหน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาสูงมากๆแล้วนะครับ เนี่ย เสียงฟู่ๆที่ได้ยินดังๆเนี่ยคือเสียงเขาเติมไฟนะครับ เติมแก๊สเติมความร้อนนะครับ เพราะว่าบอลลูนเนี่ยเห็นไหมเหมือนที่เขาเติมความร้อนเห็นไหม มันก็จะเพิ่มความสูง เพิ่มความสูงอย่างเงี้ยครับผม สวยมากครับ ยามเช้าที่คัปปาโดเกียนะครับผม วิวสวยมากๆนะครับ วันนี้ที่เรามาขึ้นบอลลูนนะครับ ก็ลมค่อนข้างนิ่งนะครับ ไม่น่ากลัวเลยนะครับ เพราะว่า เจ้าตัวบอลลูนเราเนี่ยจะนิ่งมากๆนะครับ แต่ถ้าบางวันเนี่ยสภาพอากาศไม่ดีหรือว่าลมแรงมากเนี่ย ก็จะไม่สามารถขึ้นได้นะครับ เพราะว่าบางทีขึ้นบางจุดแล้วเนี่ย จะไปลงอีกบางจุดนี่คือไกลมากอาจจะเป็นอีกเมืองเลยก็ได้นะครับผม คัปปาโดเกีย บอลลูนขึ้นเป็นร้อยๆลูกเลย
Alright. We are recording to the camera with pictures and videos.
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่สูงกว่าบอลลูนทุกลูกแล้วนะทุกคน ตื่นเต้นมากครับผม กัปตันจัดเต็มให้ครับ นี่ดูบอลลูนลูกอื่นๆนี่อยู่ข้างล่างเราแล้ว ดูภูมิประเทศครับคาปาโดเกียตุรกีครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเป็นถังแก๊สนะครับนี่บอกปริมาณแก๊ส แล้วก็มีแก๊สขึ้นไปแล้วก็เป็นหัวแก๊ส มีอยู่สี่หัวนะครับที่ใช้ในการ control บอลลูนนะครับผม นี่ เฟี้ยวไหมวัยรุ่น การที่บอลลูนขึ้นมาสูงแล้วก็ขึ้นเป็นร้อยลูกเนี่ยครับ กัปตันก็ผมเห็นกัปตันนี่นะ กัปตันเขาต้องประสานงานวอคุยกันตลอดเลยนะกับภาคพื้นดินนะ เนี่ย เราก็ต้องคอยรักษาระดับความสูงด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นอาจจะลดระดับลงมาแล้วเกิดอันตรายได้นะครับเพราะว่าบอลลูนขึ้นเป็นร้อยๆลูกนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับผม
Hocam anonsum anlaşıldı mı?
เนี่ยครับคุยประสานงานตลอดเวลานะครับ นักบินมีสองคนครับกัปตันมีสองคนอีกคนนึงก็จะคอยดูเนี่ยครับผมนี่ iPad อยู่นะครับผม ก็น่าจะเป็นข้อมูล จี พี เอส พิกัดต่างๆนะครับในการลงจอดนะ
Enjoy fly. Good.
Good.
Okay.
อันนี้กัปตันกำลัง say hello กับโดรนนะครับผม นี่อีกหนึ่งอีกหนึ่งสิ่งก็คือเชือกนะครับที่กัปตันเขาใช้ควบคุมบอลลูนนะครับ นี่ครับเป็นการน่าจะเป็นการควบคุมทิศทางนะแต่ผมเดาไม่ผิดนะ มีอยู่สองเส้นว่าแต่ผมเห็นเขา จับเส้นสีเขียวนะครับ ส่วนผู้ช่วยกัปตันผู้ชายเนี่ยก็คอยดูนะครับผมนี่ ไม่ใช่ iPad นะครับเป็นโน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊ก ดูตำแหน่งดูอะไรนะครับผมเห็นมีการโหลดอะไรตลอดเวลาเลยนะ โหลดอะไรตลอดเวลาเลย ตอนนี้ก็กำลังจะลงแล้วนะครับ ตอนนี้บอลลูนของเราก็กำลังจะลงจอดแล้วนะครับทุกคน ก็อยู่สูงห่างพื้นแค่ไม่กี่เมตรแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ากัปตันขับนิ่มมากๆเลยนะครับ นิ่มมากๆตอนนี้ก็กำลังหา หา area หรือหาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เรียบๆในการลงนะ ตอนนี้เราใกล้ถึงพื้นแล้วทุกคน เฟี้ยวมากกับวัยรุ่น เฟี้ยวมากแล้วก็มีเนินอยู่ข้างหน้าด้วยแต่เขาน่าจะคุมให้ลงตรงๆตรงนี้แหละ ตอนนี้บอลลูนไม่หยุดนะครับดูเหมือนมันจะไหลไปเรื่อยๆนะ ผ่านจาก area ที่จะจอดมีแต่ภูเขานะเนี่ย เดี๋ยวกัปตันกำลังแก้ไขสถานการณ์นะครับผม นะครับเริ่มลอยเข้าไปหาภูเขาแล้วนะครับ โอเคตอนนี้กัปตันก็ได้ เพิ่มความสูงแล้วนะ เพิ่มความสูงขึ้นไปแล้วเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ต่ำเหมือนเดิมอ่ะอาจจะชนกับ ก้อนหินชนกับภูเขาได้ครับผม การลงจอดไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับผมไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่จุดสูงเหมือนเดิมแล้วนะวัยรุ่นเพราะว่า ถ้าฝืนลงอ่ะอาจจะชนกับภูเขาแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือชนกับก้อนหินได้เนาะ ก็ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าบอลลูนเนี่ยเขาใช้ไอความร้อนใช่ไหมในการบังคับให้มันขึ้นและมันลงนะครับ แล้วเขาก็อาจจะมีเชือกดึงบังคับทิศทางบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดที่ว่าแบบมีมอต้งมอเตอร์ไอพ่นหรือใบพัดอย่างเงี้ยทำให้ มันจะไม่สามารถแบบ make เป๊ะๆได้นะครับ ว่าจะ ต้องแม่นยำตรงนี้ตรงนี้นะครับต้องลงประมาณนี้มันจะต้องทำงานร่วมกับลมนะครับให้มัน balance กันนะครับเพราะว่าตัวบอลลูนนี่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่ขนาดยัดรถบัสเข้าไปได้คันนึงเลย นะเหลือๆเลย ลมพัดแรงก็ไม่สามารถ control ลงกับที่ได้ก็ต้องไปหาที่อื่นแล้วก็เผื่อลมเผื่ออะไรนะครับผมโอเค เดี๋ยวหาจังหวะลงกันก่อน ตอนนี้เราก็ถึงจุดลงจอดจุดใหม่แล้วครับ มันก็จะห่างจากจุดเดิมประมาณหลายกิโลอยู่นะครับเพราะว่าลอยตามลมมาเรื่อยๆเนาะ อ่า location ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้เล็กๆเป็นพื้นราบสามารถลงได้สบายๆนะครับแต่ผมว่ากัปตันก็น่าจะพยายามลงตรงถนนตรงนี้นะครับเหมือนกับบอลลูนลูกนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะลงจอดได้แม่นยำขนาดไหน โอเคครับผมตอนนี้เราก็ จะลงจอดแล้วนะ เสยปลายยอดไม้สักนิดนึงก็ดีครับผม นี่ครับยอดเล็กๆนะครับผม ก็น่าจะเสยนะ อ่ะน่าจะเสยไหม นี่ ไม่ถึงฟุตหนึ่งนะครับผมเฉียวปลายต้นไม้แต่เป็นต้นเล็กๆไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับผม กัปตันก็ลงลงได้แม่นยำครับลงได้แม่นยำครับรอบนี้ การที่การที่ลงเนี่ยมันเกี่ยวกับลมด้วยนะ นี่ลงลงแล้วกระแทกไหมกระแทกไหม โอ้โหจุก จุกนิดนึงนะครับ พูดเล่นนิดเดียวเหมือนเราขี่รถตกหลุมโอเคกูดลงโดยสวัสดิภาพครับผมลงโดยสวัสดิภาพ บราโวบราโว ตอนนี้รถก็มาแล้วนะครับ รถที่จะมารับเรา กัปตันพยายามจะเอาบอลลูนขึ้นบนนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่นะลองดูเพราะว่าบอลลูนเคลื่อนตัวนะ โอ้จริงด้วยครับทุกคนกัปตันพยายามจะเอาบอลลูนมาจอดบนเทรลเลอร์แล้วก็พาพวกเราขี่ไปเลยนะครับผม ตื่นเต้นมากวัยรุ่น แม่นมากนะครับแต่ก็จะมีพวกทีมงานเขาคอยประคองซ้ายขวาอยู่นะครับ นี่ โอ้โหนี่ครับผมเดี๋ยวเราจะได้นั่งบอลลูนบนรถอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับรถออกแล้วนะ แล้วเมื่อสักครู่ก่อนที่รถจะออกเนี่ยก็คนขับรถก็โยนดินขึ้นฟ้านะครับเพื่อดูทิศทางลมด้วยเพราะว่าบอลลูนค่อนข้างใหญ่นะ ในการที่จะลากลากจูงบอลลูนทั้งลูกไปอย่างเงี้ยคนขับก็ต้องรู้ว่ารถมันจะดึงไปทางไหนโน้มไปทางไหนนะครับผม โอ้ ขี่ขึ้นแล้วเหมือนสะดุดอะไรสักอย่างนะวัยรุ่น
Nasıl yatırmayı düşünüyormuşsun? Abi yer rüzgarı.
อ่ะเขาดูลมแล้วครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากับกัปตันชี้จะให้ไปทางนู้นนะครับ
Görüyorum da niye anlamıyorum?
แต่ทีมงานอยากจะขึ้นไปทางนี้นะครับ
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben böyle geldiğim için. Hani ben onlar öyle gidince öyle yatırıyorlar sandım.
นี่ครับ กัปตันก็จะพูดบอกนะครับเหมือนว่าไม่อยากให้ไปทางนู้นหรอกนะ ก็จอดแล้วครับตอนนี้ ดูทิศทางดินอีกรอบหนึ่งครับ ทิศทางดินอีกรอบหนึ่ง คำสั่งกัปตันคือเด็ดขาดนะครับต้องเชื่อฟังนะครับผม โปรยที่ดินอีกแล้วพามเดี๋ยวก็โดนหัวกันนะครับวัยรุ่น ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะทำอะไรสักอย่างกับ บอลลูนแล้วนะครับ เนี่ย เริ่มจะแกะเชือกนะครับหรืออาจจะเอาบอลลูนออกหรือเปล่าผมไม่รู้นะต้องรอชมกันนะแต่ว่ากัปตันลงไปแล้วนะครับ อ๋อโอเคครับก็จะเป็นขั้นตอนการพับบอลลูนนะครับ ที่เขาดูลมเนี่ยเขาดูว่าถ้าปลดเชือกปล่อยลมแล้วบอลลูน ตัวผ้าใบเนี่ยเขาจะพับไปทางไหนนะครับผลสรุปก็คือจะพับไปด้านหน้าผมนะโอเคตอนนี้ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว โอ้ใหญ่มากๆนะครับมีสลิงมีอะไรด้วยนะ ใหญ่มากๆดูเทียบกับคนนะครับนะคนนิดเดียวนะครับผมคนนิดเดียวนะ เป็นการทำงานอย่างมืออาชีพนะครับที่แม่นยำมากนะครับผม ตอนนี้บอลลูนก็ลงมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยจะไม่มีการลงมามาทาบอีกฝั่งหนึ่งเลยนะก็คือจะไปฝั่งนั้นทั้งหมดตามแรงลมครับผม เยี่ยมมากครับผม ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนเก็บบอลลูนนะครับอันนี้คือสลิงนะเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยสลิงนะ สองคนนะครับผมบอลลูนลูกบอลเริ่มนะมืออาชีพมาก รัดครับเริ่มรัดกันแล้วครับผม ขนาดไปกางเต็นท์เมียใช้เก็บเต็นท์ผมยังเหนื่อยนะ แล้วดูบอลลูน ลูกเบิ่มเริ่มนะครับ เก็บอยู่แค่ไม่เกินสี่คนนะผมตีให้เลยนะที่เห็นมาน่ะทีมงานไม่เกินสี่คนเลยเนี่ย เนี่ย โอ้โห มืออาชีพมากๆครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับทริปตุรกีทริปนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทยอยลงจากบอลลูนแล้วนะ ถังแก๊สที่เขามีก็คือหนึ่งถังสองถังสามถังสี่ถังนะครับ ผู้โดยสารที่ผมเห็นขึ้นบอลลูนมาวันนี้ก็ตีไปเลยนะยี่สิบคนนะครับ คนละหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทอะตีไปหมื่นหนึ่งก็ตกเที่ยวละสองแสนนะครับ เป็นเงินไทยนะครับ ห้าวันล้านหนึ่งนะครับผมเป็นอาชีพที่รายได้ปังมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเขาจะเปิดแชมเปญฉลองก่อนที่จะแยกย้ายกันนะครับ เดี๋ยวทยอยลงกันก่อนอ๋อตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เขาจะเปิดแชมเปญแล้วนะครับผมกัปตันจะเปิดแชมเปญนะ
Together say one, two, three.
เย้โย่เปิดแชมเปญเรียบร้อยครับ ฉลองครับ ดื่มกันครับ Thank you.
Okay, come here please.
Bravo. Cheers.
No alcohol.
ดื่มแชมเปญฉลองนะครับ ตอนนี้ก็ลงถึงพื้นเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพพร้อมเฉลิมฉลองกันนะครับผม ก็เอาเป็นว่าทริปนี้สุดมากนะครับสำหรับการขึ้นบอลลูนนะ มีความสุขมาก วันที่ เก้า เดือน เก้า รู้เรื่อง สวัสดีครับ
Okay.
ทิ้งท้ายคลิปอีกหน่อยครับผม ก็กัปตันใช้โดรนบินแล้วก็ถ่ายเป็นแบบพาโนรามาเลยนะ ถ่าย สามร้อยหกสิบ องศาให้เราเลยมีคลิป แต่ต้องซื้อแยกนะ ราคาก็ไม่แพงครับผม สี่สิบ ดอลลาร์นะครับผมสหรัฐก็อยู่ประมาณพันสองที่ได้แฟลชไดรฟ์มาอันนึงนะครับ ที่มีคลิปของเราตอนบิน เดี๋ยวเราจะเอาลงให้ทุกคนดูเลยนะ ว่าคลิปเป็นยังไงแล้วก็บอลลูนที่ระลึกนะครับผม ไม่มีคำว่าแพงครับ เพราะว่ากัปตันขายเองครับ
Eh,
ผม
excuse me, eh, this is euro.
Yes, can can okay
Okay, forty euro.
forty
Okay.
Okay.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs>
เ
Nice to meet you.
ก็จ่ายเป็นดอลลาร์สหรัฐไปนะครับ ยู เอส กัปตันก็ทอนมาเป็นยูโรให้นะครับผมไม่เป็นไรครับใช้ได้หมดแหละ โอเคครับผม สวัสดีอีกรอบ